กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีเทช่อง
จ้า
นอนสบายดี
บ่าวเอื้อเด้อพี่น้องเด้
จ้าฝากติดตามซับเอื้อเด้อเด้อพี่น้องนะ
อฝากติดตามนี่เด้ อทุก
จ้าพี่น้องจ้ามาลำหลังแต่มานะจ๊ะ
เอ้า ไปจบคลิปเมื่อกะบอก
อืม
เดี๋ยวเป็นคลิปของค่อย
นอนเบิ่งซีรีส์ซะก่อน
ค่อยนี่เป็นผู้เบา
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ที่ซีรีส์แฮง
โอเคจ้าทุกคนคลิปนี้บอกอากันดีขอบคุณครับ
กินข้าวพี่น้อง
อืม
อืมมาเด้อกินข้าวน้ำเดียว
มีเหือมีแห้งหรือเปล่าเอ้ย
บ่ยังเมื่อยอยู่ห่างอยากไปย่างป่ามันอยากไปประพาสป่า
สบาย คือบ่เปิดมาแต่คุณ
ฮะ
ถึงเมืองผ้าผมเหรอ
คุณแซมลังค่าคุณ
นี่ไอ้เนื้อแต่เก่าน่ะมันหมุนไปแต่หลังคาพูลงมาใบไม้แล้ว
กิน
จบคลิปเปิดคลิป
ก็มา
ตำข้าว
สไตล์นั่นคือลังค่า
เอาขอบคุณมาอยู่
ไปกินตำบักหุ่ง
ตำไม่สิเต่าหรอก ไปจะตำกันตำ
ไปสิ้นเดือนนะ
ตามอีหยัง
สิ้นเดือนนะเก็บเงินไปกินตามเอาตามซื้อกุ้งมาตัดกิน
ตามมากับคุณ เมื่อว่าจัดนี่ไม่ใช่สิเด้อไม่ใช่เด้อนี่
จัดนี่นะ
อ๋อเออใช่
จะกินเดี๋ยวตำว่าแล้วนะ
อีกแล้วเฮ้ยตามอีกแล้วเขาพูดบ่เฮ้ยเขาพูดตื้อมาอยู่ไหน
อืม
จันไหนเฮ้ย
ตำกระปุนใส่กุ้ง
จัน
โอ้ซื้อซื้อกับคุณมากบอก
จันนี่แล้วจันที่มา
เอามือในเหมือนคาน
จันที่มาจันที่หนา
ที่หนาวนี่แหละ
เอาดีแล้วสิ
เนาะเฮ้ย
เกมน่ะ
เอออันนี้กินบ่
อืม
อืมใส่ได้ว่ากินได้ไหมเนี่ย
เธอสีเรียงอยู่วะ
จ้ายังอยู่จองจุด
อืมยังมีซองสูตรเด้อพี่น้องหมูกระทะนะตีไปสิกินหรือใส่
อยู่ท่านเธอ
เปลี่ยนหมูกระทะเป็นตับเนาะ
เอ๊ะเปิด
อันนี้ก็ได้
อันนั้นมารีเควสมา
อืม
นะจ๊ะ
รีเทสมากกับเปลี่ยนได้บอกเปลี่ยนจากคือเบานำว่าเอออันนี้ฮักก็ว่าได้
ก็เปลี่ยนเด้อบอก
บอ
มันได้
เปลี่ยนจากหมูกระทะเป็นตำ
มันได้
มาจ้า
มันได้สำหรับ request มา
ไม่ได้เลยจ้ะต้องหมูกระทะใช่ไหม
จ้า
อืมโอเคจ้า
เลยก็กินก็ได้ขอบคุณคุณคือเก่าเด้อเด้
ขอบคุณหลายๆด้วย
อ
บาดกินจังว่าเห็นเด้อพี่บาดเห็นจังว่ากินเด้อพี่น้อง
จ้า อืม
ยัง
ถ้ายังไม่กินก็ทวง ทวงนาง
อยู่เฮินไอ้เน่าทุกคนไปเดาเข้าด้วยแบบเวลากินก็ยาก
อุ้ยเฮ้ยเลือดออก
หยัง
ไข่มันนี่
อืมกิน
ทิม
กินบ่สามมื้อแล้วสิกินเบิด
ใครมันดิ
ใช้มันก็อุ่นไหม
ถึงมาอ้วนอย่างเงี้ยสุดท้ายที่เอาออกกินเออสองถุง
อ้าวแสดงเขาอุ่นปิ่งของมึงมีใครกูต้มไม่นะ
เออโอ้ใช่แล้วก็อุ่นกิน
เอาสิบแบ่งเอาน้ำยาด่าใส่ยายาด่าเมื่อสองถุงทุกหูหิอ่ะ
มาเป็นสิจากเออมันกล่าวจำแบงแล้วเนาะเฮ้ย
เราไปเฮ็ดแห้งแบบ
ใครจะมีสุดท้ายเราปังเอาขาด
เอ็นมันน่ะเอ็นที่มันติดนะเอ็นขาวๆมันน่ะ
เราไปเห็ดต่อเนาะ
โอ้ไปตากแดดไว้จี้กินแซ่บจะตาย
เออเอ็นนั่นแหละ
มันแต่มัน
ใช้กับปุ่นก็มาตาม
เป็นบอลเลย
เอามาสวด
เธอสิสวดเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้บ่
เอากระสวดเลยแหล้ว
หากว่าอิ่มแล้ว
เออ
บ่เฮาอยากกินให้
บ่แม่นแพ้ท้องบ่
ไม่ใช่แฟนท้อง
ไปลองแค่นี้อ่ะ
เออ
ช่วงนี้ให้ก็ว่าวาลีบอกก็ว่ากินหยังกับบ่เจ็บท้อง
อืมห้องสิบ้าน
ต้องทำก็ดีแท้
กินอันนี้เขาจะจะเก็บ
กินยังกับเจ็บท้อง
ไม่เจียวแล้วเสียได้ปีกกันปีกแม่งขับหน่อย
อืม
เอาไปใส่
อืมคันเป็นเลือด
บ้าเอาละ
ยังเป็นเลือด
ขอเย็ดแข็ง
ว่าอีซีเอ้ยอีซีดีใจได้อีซีอีซีมันยิบตลอดมันได้กลัวอีน้ำมูอีนังมันเบิ่งทางข้างแล้วว่าบ้านเฮาแน่แน่น้อยน้อย
พวงยังน้อยอยู่ บ่
อืม
ใช่นะผู้บ่าวนี่
อืมข้าวแฝดข้าวเจ็ดข้าวแฝดหากแต่บ่บ้างของเราของนี่เนี่ยแหละแหละเนี่ยไม่ป้าไม่เอาจ้ะ
นี่มีตัวหนึ่ง
ประมาณจำชูห้าวนี่แหละ
ที่ต้องเกิดแหละ
เช้าไปห้าที่นี่แหละ
คุณไม่เฮ้าบ่
เนี่ยแต่งาน
บ่มีเสน่ห์ใด
แต่นี่มันอยู่ในแก้วเงะเดนะนั่งนะเฮ้ยเนาะ
เสน่ห์มันอยู่ในหันบ่
อืมนั่งดีมาค่ะปั๊บใส่เลย
เพราะว่าเสน่ห์มันอยู่ที่รับนั้นรับนี้
ครับ กลับมาในต้นนะ
อืม
กลับไปที่รถรถครับ
ได้ที่แตกเลยมันบอทันแล้ว
กินนะ
โลหนึ่ง
อีนี่มันค่าแขวรุ่นเด้มันจ้าแล้วนี่นั่น
บริโลนึงแล้วว่าชูบกินอายุงั้นบนเลยจังได้ถือมา
เอาบ่
ซั่วสน้ำปลา
อีก
อ๋อ
เออ
มันป่าได้เอ้ย มันป่ามันได้ประแดกมันก้อยกินเอ้ย
ตามเมื่อแล้วเป็นแรง
ก้อยใส่
บ่เป็นหยังเด้อ
ก้อย มัง
ชื่อชื่อมื้อเช้านี่บ่
ตามรุ่นนะ
เจ้าแล้วแบบมันเจ้าพาย
คุยข่าวเนี่ยบ่เป็นหยัง
ตามเพชรๆแล้วนะตะลึงตะลึงนะ
ปลาแดกปลาแดก เอาบ้าบังฮง
บ่เอามาช่วยเลย
จอดบ่
ก้อยเขาพูดเหรอนะ
เออก้อยนั่นก้อยที่สวยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เอาขึ้นมาเอามาแต่ห้องเอิ้นน้อยกับบริขึ้นไปส่งเราเลย
เนี่ย
ลงมาแล้วลงแล้ว
เออกระปุกเอามาอีกบ่นี่นะ
หากระปุกให้เขาได้เด้อคือโปรแวเขานะ
ลอกกันเลย
หาเบิ่งโหลดคนอันนี้บ่อยบ่รู้จักซุปเปอร์แวร์
คือโปรแวร์คืออะไร
อันบ่เห็นอันนี้ก็ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิง
กล่องสีขาวที่มันเป็นพาปิดนะเฮ้ย
จะขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงอีกอันนี้
ไม่เป็นอะไร
ค่อยค่อยถือลงมา
ยังไงล้างน้ำยุ
แต่มันเป็นกล่องสีขาวแล้วมีพับปิดอย่างนี้เด้
อันบ่เห็นจังขึ้นไปเบิ่งอยู่เพิ่น
กับพับลงข้างๆมันแปะแปะ
ใส่ยังลงมา
ไม่รู้
สารกินแล้วนะ
อืม
มันเป็นแบบไหนมดดูเบะ
โมเมนต์ โมเมนต์ทอดไข่บอ
สี่เหลี่ยม
สีเหลืองสีขาว
ขึ้นเบิ่งอยู่เทิงไปแล้วอันมันมีนะอยู่นี่บ่มี
แต่คงเรื่องกล่องหายพี่น้องกล่องซุปเปอร์แวร์
อู้เกือบหมดตา
เอาไปไกลๆมันแมงที่หายมันเห็นแล้วมันก็ติดแก้วอยู่เดี๋ยวนี้
นี่แหละเป็น
ข่อยนี่ดิ
นี่มันเป็นนั่นนี่หากระว่ามันบ่มีสีผ้าดอกเพราะว่าอันนี้ที่ค่อยเอาออก
ไปเบิ่งอยู่เทิงเอาให้นี่ไว้
นี่นะ
เหรอ
อืมกล่องตัวนี้
จะเป็นยูเอ็นไอแจกบ่
ไม่
ไม่จะเอาไปทำไมเห็นในแขก
เอาไปกินเนี่ย
มีอยู่แล้วจ้าจานใบหนึ่งจ้า
จานใบหนึ่งอยู่ในแขกผมมือนะ
นี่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 มันเป็นอย่างนี้เลยนี่
เราจะไปเฮ้อปัจจุบันโทรอยู่ไอ้นางละเลยไปโทรปะเลย
กล่องนี้
เราจะไปแวะกินข้าวปุ้นจะเอินแกงน้ำไม้ตื้อป้ากันถือติบข่าวพละติบพละติบไป
เป็นตาสังแกล้งแซ่
ได้ยินว่า
บแซ่บแกล้งมือนั้นนะว่าอาลี
อยู่เฮือนเอื้อ เฮ้ยกำลังฟังกีตา
แซ่บอีหลีแกล้งมือนั้นนะ
นางว่าเอ้ย
ใส่กระดูกหมูเนาะ
เพิ่นมาแล้วก็ว่าเออซี่โทษไปกินแกงลอยไปไปอยู่เพิ่นเอื้อ
อืม
หามักบักนี้
เพิ่นว่าพายกองเก่าไปจอดบ่เห็นไผ
ใส่กระดูกหมูแล้วก็ผักขาสองมัด
โทรหานำว่าอยู่เพิ่นเอ้ยนาวว่าเอ้ยเพิ่นว่าไปบ้าน
กำลังกินข้าว
เออ
คึมซะว่าเออก็ไปบ้านคึมแล้ว
แจ๊บๆเลย
เฮาก็คิดเฮาบ่
แต่แม่นว่าเออซี่ว่าอยู่บ้านคึมจะพายกองเก่าไปว่าบ่ก็เลยไปกินแต่ว่า
เฮาก็เลยคิดเฮานั่งคือสิบ่มาอีหลีกันมาเก็บ
ว่าเขาเออซี่นะอยู่กับเพิ่นเอ้ยนาวนํพุ่นว่า
ได้ยินว่าอยู่เฮือนเอื้อ อืม ได้เฮ้ย
เฮาก็บ่ได้โทรอีก
แล้วก็ แล้วก็พากันไปเล
แนวนี้นะที่ของหมู
เอาทางเอาเห็นว่าทางนี้ก็แกงหน่อไม้
อืมแล้วแกงหน่อไม้
อืม คือว่าเออสิอยู่หันบอกว่าบ่มีบ่
อืม
ของหมูมันหนาอ้วนมันจะแกงไม้
บริกอยู่ไส
อืมเรากับมากินเนาะแกงหน่อไม้น่ะเนาะ
ก็บอกต้องโทรไปกินที่ยากเลยแซ่บได้หมดเลยปะริ้วก็ยังว่าแซ่บ
โอ้บาคิวน้ำบ่
อืม
เธอบ่ได้เบิ่งบอกคลิปนั้นอีพวกที่อยู่บ่กะลีกับพวกนั่งกินข้าวน้ำกันนั่น
ว่า
อืมส่งค่ะ
ส่อง
ต้องได้เงิน
สาวซุยนะยายเงิงนั่นน่ะ
มีเงิน
เบิ่งโลดซอกซอกกลุ่มใต้เอาอีอะไรว่านี่มันมือกันคือคลิปนะกัน
ตัว
ชั่วโมงละปั้นไปชั่วโมงละปั้นอืม
อยู่ด้วยกันเหรอ
ตัวผู้มันนี่แห่งเต็กตาโห
อืม โมงละปั้นชั่วโมงละปั้นเบิ่งโลดเฮ้ยคัก
หน้าหาเปิ้นเวินอยู่เนาะ
เบิ่ง ก็บ่จังน้ำตาน้ำกรดเลยไปเลยไปแล้วก็จะม่วงเลยปั้นสองว่า
ไปแล้วแม่แล้ว
ตัว ตัว
เขามีดีอยู่ในตัว
อืม
คนบ้านเจ้านี่
จ้า
เจ้าจ้าซื้อๆไป
บ่แม่น
ที่แรกก็ว่าเอ้ยมันบ่เต็มบ่บักอันนั้นมันคอยเฮ็ดแบบบ้านคอยอ้าว
ที่ได้ใครยังคิด
ไม่ได้ดิบอก
ใครยังคิดแอดเฟิร์ม
บอก
บ่เบอสักก็อยากหักผู้อันนั้นกะหรือว่า
แอร์อะไรที่ซักอ่ะ
แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น
พิซซ่าปลาลอ
ไม่ใช่
จ้าเด้อ
บ่แม่นพ่อสอบ่
ฉันอยู่กับซ่องไปอยากไว้เดี๋ยวกูตายแล้ว
อ้าวยังยังสูงหน่อยเนาะ
อืมอืม
เขามีมีมาอยู่นำเนาะอืมอืม
อ้าวเดี๋ยวจะได้นะ
อย่าไม่ว่าอย่าไปว่าเขานะจ๊ะเขามีมาอยู่ด้วยนะจ๊ะ
จ้าคอยฮีแก่คือแบบเขาแห่ก่อนมาอยู่ตั้งแต่สิบสองคนเลิก
แรงมาก แรงมาก
อีแท้
นี่เธอ
แต่ฮีป่องยังจะดูมาดูเนาะแต่ว่าเห็นว่าฮีป่อมนี่กาอุ้ย
อ๋อเอออีปอมนี่ร้อยอยู่
เตาพายฝ่าย
เห็นว่าฮีป่อมกับไม่ได้เอาเรื่องกินไล่แต่เด้อ
นะคะแล้วหนังงานก็
เขาผู้ฮีแก่นะเขาได้กินไล่เขาคอยเด้อ
เอามาเบิ่งหน้าแหน่
อากินเห็นอยู่เมื่อคืนนี่นั่งลงสตอรี่
ส่องส่องไงเงอะ
อะไรวะ
เงิน
เออไงเงอะ
เงิน
งง
ยายงง
เงือกเออเออยายเงือก
เงิง
ยายงง
เงอะงึดอยู่ใส่
ยายงง
คอยก็ว่าคอยว่าถืออยู่ไงเงอะ
เราใช้ในตู้ที่สอง
จิ้มเบิ่ง เป็นยังไงเข้มอยู่ตัว
อันที่เข้มอยู่บ่ไอ้
มาแม่นมาซอ
อย่า
ยังไง
ไม่รู้จัก
อะไรยากินบ่ได้
แตกใส่เข่านะจอยกำลังต้องแต่งอยู่
เอาเบิ่งหนาเนี่ย เอามาเบิ่งหนา
มันลงเมื่อกี้
เบิ่งหนาแท้ๆ
ไอ้
ว่าผู้เบากับ
ไอ้
แจ็คปีสีป้าย
พี่ไอ้จะมาอยู่ในจะขึ้นละพี่ไอ้พี่ขึ้น
อืมแบบอยู่
อ้าวสาววันขายอันนี้เหรอ
อืมเราเปิดแล้ว
เออเผ็ดอยู่นะเฮ้ย
บ่ายสองโมง
เฮ้ยอยากกินอยากกิน
เผ็ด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 
ยังเปิดยัง
อยากกินเอานี่ใส่ที่
นมงัว
อะไรใส่กันยังจะใส่เนาะ
โอ้ยนมหมู นมหมูหรือนมหมู
เอาบอกไว้เอา
น้ำมูนั่นแล้ว
แซ่บนะโว้ยมาจากสิบบาท
พระเจ้าที่สร้างคอยสร้างนั่นเด้อ
ขนมหนักปิ้งไม้ละสิบ
คอยสร้างปลาหมึกอีหยังเจ้าสร้าง
เราสิส่งบ่
เราผสมจ้าเราสั่งลายเขาจะส่ง
เราบ่ส่งนะมันไกล
มันบ่มีไผ่
จากขันเจ้าขึ้นไปเอาเงินอยู่เลยมันบอกทำไมให้ยาด่ามันก็ต้องขึ้นไปเอา
นอกจากว่าสั่งนมสั่งน้ำนำเนาะจั่งซี้เราสั่งหลายอย่างเราสิมาส่งอยู่
สั่งแล้วจ้า
อืมแต่มันไกลหลายบาท
เอาอีนี่มันตาย
มันไกล
ก็เรื่อง
สั่งสาววันก็
เรื่องก็ วันว่าทายเลย
เดี๋ยวจะปลาหมึกสลัดหานมหา
ตอนแรงผมจ้าครับปิ้งคายนะ
เออฉันจะโทรจองไว้ไง
อ๋อ
เออ
มีปิ่งตับบ่ถามให้มัน
รอบนี้ คอยแน่
โอ้ยดักแห้งที่ไหนเด้
ถ่ายคลิปไปก่อน
โอ้เผ็ดได้ปะ
วางก่อนมันไม่เสียหาย
เฮ็ดแห้งหวะ
เจ้าเจ้าเจ้าแต่การมากินเพชรได้เดี๋ยวนี้มันเริ่มเถ่าหรือกินบ่ได้คือช่วงพี่น้องเอ้ย
เออขาแห้ง
ไปมาจูบมัน
อืมเฮ็ดดีนะ
อีแต่มันมาจูบโซ่กล่องรับเป็นข่าวเลย
เฮ็ด
ข้าวว่ามีช่อง
ได้ทอดข้าว
จะหอมวะ
เจ้านี่เป็นบ้าน
บอแล้วเจ้าเขาว่าข้าวว่ามีช่องอุ้งข้าออกข้าวออกช่องเลยข่อยว่าข้าวว่ามีช่องไปทั้งได้ข้าวกับข้าว
เจ้ามันกี่มาน ไปบ้านใดก็มี
เจ้านี่เป็น บ้านลูกเจ้านี่เป็นแม่เรา
อ่ะดูเฮ้ยดูดูดูเจ้ากล้องเฮ้ย
ไม่ได้กินก็ติดแต่เส้นขาแห้ง
ไปตับเถอะอุ้มตา
ได้คอนเทนต์นี่
อะไรคอนเทนต์นี่ละบ่เฮ้ยคือไปไก่แท้นอคือไปไก่แท้นอ
มือ
ยังไก่
อืม
เอา
แฟนบนเฮง
มือขึ้นบ้านเบ้าหน้ามันนะที่นั่งอยู่ในรถของบ้านยังนะเบ้าน้ำหมอทีอยู่ขึ้นรถอยู่ในสวรรค์นั่น
บัตรอันกลาง
เบาจอยกลาง
เบ้าจอย
บัตรจอยบันกลาง
เบ้าจอยบ้าน
ใช่เจ้าว่า
เราก็ต้องมานั่ง แล้วเจ้าโอกาสดูหน้ามาลีแล้วบอกกับว่ามือนั้น
โยสิดูดกับมันจากแล้วมันคือใจเลย
จนเราทิมกระทุกน้ำ
เดี๋ยวอย่าน้ำแข็งอย่ามาแล้วมันกระถิ่มจับอะไร
บอกได้กูไก่กินแล้วกูอายเลย
เฮ้ยหัวเด้ เราจะบอกกล้าเปิดปากนี้บ่ได้เปิดปากว่าเขาว่า
เป็นผู้ชายคนไหนในโลกโลกนี้ได้มีแต่ผู้ที่สาวได้ปากแมงมัน
บอ
สาวแต่ผู้เอ่ยนะ
มันมีอะไรบอก
เราก็นั่งเสื่อย
บ้าน้องชายมัน
เราก็นั่งสงบเสงี่ยมดีบ่ได้ปาก
หัวอันพูดอีกา
ผู้นี้ก็โจมตีว่าซั่น
จนสุดทางเลย
จนสุดท้าย
เขายาน
แต่เรายืนหน้ามาอยู่แต่นั่งบ่เอา
เอาเงินนะขอมาถึงได้น้ำแข็งแล้วจุ่มจุ่มได้เอ้าเอาไปใส่เลย
อืม
อืม
นัดเราวันที่เก้าหกมันคือเบอร์หนึ่งแต่หาได้
อ่านบ่ภาพไปเขาอ่านว่าสิภาพไป
เบิ่งกูเปิดเจอ
อ่านว่าสิภาพไปกับไป
อืมตอนแรกเนาะ
อืม
ตอนแรก อันนี้ก็คอนเสิร์ต
ไปหลังเนาะบ้ายังบ่ได้ไป
เลย
จ้าได้มากินนะแต่เราขอไปย่าได้ไหม
มันไม่กินอะไร
เดี๋ยวจะไปแง่ใส่ตู้ไว้เด้อไม่ใช่
เน่า
ซ้อนหมกซ้อนหมกม่วงอยู่ใช้กันเนาะปี
ทางจะต้องต้องหืนมันเน่า
เออหุ่นจักอามันพอเนี่ย
ใส่ซองฟิตไว้กันหน้าบ่
มันบ่พอชม
ไม่ใส่ทองพิษ
เอาเด้อ
อืม
ส้มพักนี้บอ
มันบ่ได้ชมไทย
บ่ได้ใส่
ส้มพักนี้
อืม
บ่
เอาส้มพักนี้นำส้มแล้วก็เย็ดเอาตั้งแต่
ก็บริษัทหมกหน้าอืม
มาใส่ก็เรียกนี่มันส้ม
เย็นพี่น้องเอ้ยมันจะไม่ขี้ให้หรอกว่าเอาไว้กล้วย
มันน้อยๆแต่เฮ้ยน้อยชุดบ่
มันของฉันมันจะดับ
ก็ยายดำ
เอาสิ
เอาจะได้ต้นมันตัดต้น
บอไอ้จอมันยังเหลือเอ้ากินไปกินแล้วมันสิบสองโมงเหรอ
มันเด้งออกไปจากมันต่างเลย
จ้ะ
จ้า
อืม
เออยังอยู่ไปพี่น้องก็ชมมาฝากควรจ้าติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องว่าเฮาสิไปไสพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าสบายดีจ้า
มาซะ
โอ้